สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกับอาจารย์แนตตี้นะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของดาวพฤหัสบดีที่จะยกย้ายนะคะ ดาวพฤหัสบดีนี้นะคะ เป็นดาวประธานสุภเคราะห์นะคะ ในทั้งหมดดาวในดวงชะตาของมนุษย์เรานะคะ หรือทางโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะคะ เราจะใช้ดาวทั้งหมด สิบ ดวงด้วยกันในการดูดวงชะตานะคะ ของแต่ละลัคนาราศีนะคะ แต่ในรอบนี้เนี่ยอาจารย์จะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดีดวงเดียวนะคะ ซึ่ง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเวลาจะยกย้ายราศีทีหนึ่งเนี่ยมักจะมีอิทธิพลกับชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีอิทธิพลค่อนข้างมากเลยนะคะ อาจารย์ถึงจะได้มาพูดดาวพฤหัสบดีนี้จะส่งผลอย่างไรเมื่อท่านได้ยกย้ายจากราศีมังกรนะคะ เข้าสู่ราศีกุม นะ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะ เรียกได้ว่า ห้า เดือนเต็มเลยนะ ที่จะส่งผลอย่างไรในรอบนี้เราจะมาพูดถึงชาวราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ หรือท่านไหนที่ผูกดวงวางลัคนาตามโหราศาสตร์ไทยแล้ว ได้ลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู จะค่อนข้างที่จะตรงจุดมากเลยนะคะ ในการที่จะ มาฟังคำพยากรณ์ดวงชะตาในวันนี้ในรอบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะให้เปอร์เซ็นต์ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิม เพราะว่าดาวทั้งหมดเนี่ยเราใช้ทั้งหมด สิบ ดวงด้วยกัน แต่อาจารย์จะมาพูดถึงแค่ดวงเดียวนะคะ ยังไงก็แล้วแต่อิทธิพลมันก็จะมีค่อนข้างมากนะคะ มันก็จะเป็นไปในตามที่อาจารย์จะพยากรณ์นับจากนี้ไปนะคะ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะคะ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ การพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาเจาะจงไปที่ดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งเป็นการมาพูดให้ความรู้นะคะ หรือว่ามาพูดถึงอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ยกย้ายในรอบนี้เนี่ยที่ส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีธนูโดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ และท่านไหนที่ยังไม่ได้ ผูกดวงยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีธนูแท้จริงหรือเปล่า ท่านก็สามารถที่จะส่งวันเกิดเดือนเกิดปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ ไม่เอาประมาณนะคะ แล้วก็จังหวัดที่เกิดของท่าน ห้า อย่างนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะส่งมาให้อาจารย์ทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่งมาทางคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ อาจารย์ยินดีที่จะผูกดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทยให้ท่านนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวาสนาของท่านหรือจุดเกิด บาร์โค้ดจริงๆของท่านเนี่ยเป็นลัคนาราศีอะไรนะคะ ต้องมาบอกก่อนว่าการที่เรารู้ลัคนาราศีเนี่ยเวลาที่ฟังดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างตรงและแม่นยำมากกว่าราศีเกิด เพราะลัคนาราศีเนี่ยเปรียบเสมือนบาร์โค้ดของเราเลยทีเดียวเลยนะคะ ส่วนราศีเกิดเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบภาพรวมเท่านั้น เนาะจะได้ท่านจะได้เข้าใจนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะดาวพฤหัสบดี ซึ่งบังเอิญเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นดาวประจำตัวท่านเลย เวลาจะยกย้ายทีนึงเนี่ยมันจะมีผลต่อชาวลัคนาราศีธนูโดยตรงเลยทีเดียวนะ เพราะเป็นดาวประจำตัวเป็นดาวเจ้าของบ้าน ของท่านเลย เป็นเทพประจำตัวของท่านเลยก็ว่าได้นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยต้องรู้ไว้เลยว่าท่านมีเทพประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีก็คือพระพฤหัสบดีนั่นเองเป็นเทพประจำตัวของท่านนะคะ เมื่อท่านยกย้ายมาในรอบนี้เนี่ยท่านจะมาสถิตอยู่ในภพที่สามในดวงชะตาของท่าน เรียกว่าภพสหัชชะนะคะภพสหัชชะในทางโหราศาสตร์ไทยจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการติดต่อ การพูดคุยการเจรจานะคะ สังคมเพื่อนฝูงนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งญาติพี่น้องหรือว่าพี่น้องของท่านนะคะ หรือใครก็ตามที่นับถือเป็นพี่เป็นน้องกันด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นภพที่ดีและนอกจากนั้นแล้วจะเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาการเจรจาการพูด การมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ การออกสังคม นะ ก็เรียกได้ว่าดาวพฤหัสบดีที่ยกย้ายในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้คุณ กับชาวลัคนาราศีธนูเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงห้าเดือนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นบุญ เป็นผลบุญที่ท่านทำมาเป็นบุญเก่า จากอดีตชาติแล้วก็ปัจจุบันชาติที่ผ่านมาเลยนะคะ จะส่งผลให้คุณในรอบห้าเดือนนี้แน่นอนนะคะ แล้วบวกกับว่าท่านไหนที่ปฏิบัติดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงห้าเดือนนี้ เรียกได้ว่าคุณจะได้โชคได้ลาภและมีความสำเร็จจากบุญเก่าบุญเดิมและบุญใหม่ที่คุณทำด้วย ส่งผลให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมี ศัตรูจะแพ้พ่าย ศัตรูจะยำเกรงนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดูแล้วเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีอำนาจและบารมีเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยศัตรูเนี่ยจะค่อนข้างที่จะถอยทัพก่อนถอยทัพออกไปก่อนไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับท่านนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะในห้าเดือนนี้ชาวราศีธนูเนี่ยจะได้ผลดีจากการติดต่อพูดคุยเจรจางานในหน้าตัวแทน ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของคนต่างชาติ ที่ปรึกษาการค้าขายกับคนต่างชาติ หรือทำบริษัทกับคนต่างชาติ การนำเข้าส่งออกระหว่างประเทศด้วยนะคะ การขนส่ง การเจรจาการค้าขายและการเก็งกำไรเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ทำให้ชาว ลัคนาราศีธนูเนี่ยมีความคล่องตัวในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินด้วยนะคะส่งผลให้มีผู้ใหญ่รักใคร่และเมตตา มีผู้ใหญ่คอยอุ้มชูสนับสนุนช่วยเหลือท่าน นะและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะมีการได้แจ้งเกิดหรือว่ามีในเรื่องของการที่อาจจะมีชื่อเสียงหรือว่าได้รับการเป็นตัวแทนของบริษัทของหน่วยงานของท่านบางท่านได้รับรางวัลบางท่านได้รับเขาเรียกว่าได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลหรือแม้แต่กระทั่งได้ค่าตอบแทนพิเศษที่นอกเหนือจากเงินเดือนด้วยหรือได้รับการเป็นตัวแทนได้ใบประกาศได้อะไรดีๆเข้ามาประดับเกียรติยศของท่านด้วยในช่วงนี้บางคนได้เหรียญบางคนได้เขาเรียกว่าถ้วยรางวัลหรือว่าอะไรที่มันดีๆอ่ะเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งและชื่อเสียงของท่านเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูรีบกอบโกยนับจากนี้ไปนะคะและยาวไปเลยนะคะจนถึงปีหกห้าอาจารย์คิดว่ายาวไปจนถึงเกือบปีหกหกเลยก็ว่าได้นะคะที่ดาวพฤหัสบดีที่ยกย้ายแต่ละรอบเนี่ยจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีความก้าวหน้านับจากนี้นะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูจะต้องรู้จักการวางตัวที่ดีกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมคุณงามความดีการปฏิบัติตัวทั้งกายวาจาใจที่ค่อนข้างที่จะ ดีนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ปฏิบัติดีอยู่แล้ววางตัวดีทำงานดีอยู่ในกรอบของกฎระเบียบกฎหมายต่างๆเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีความคล่องตัวอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณจะมีโอกาส ได้เจอพี่น้องหรือว่าได้เจอสังคมได้เจอมิตรภาพนะคะได้เจอแบบเพื่อนร่วมงานหรือว่าสังคมแวดล้อมรอบข้างต่างๆเนี่ยให้ความร่วมมือสนับสนุนคุณค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยหลังจากเปิดประเทศแล้วถ้าคุณได้ออกไปเจอสังคมรอบข้างนะคะได้พบปะพูดคุยกับใครหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับใครเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะให้คุณ กับชาวลัคนาราศีธนูเลยมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้แจ้งเกิดหรือว่ามีความโดดเด่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูอย่ามัวแต่อยู่กับที่หรือว่าอย่ามัวแต่เก็บตัวนะเพราะว่าดาวเนี่ย เขาเดินไปถึงภพที่ต้องแสดงตัวนะคะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการที่อย่าไปเบ่งอำนาจกับใคร อย่าทำตัวแบบเขาเรียกว่าทำให้คนอื่นเขาหมั่นไส้อะนะคะตรงนี้ต้องระวังต้องรู้จักการวางตัวนิดนึงนะแล้วก็ในเรื่องของการคอมเมนต์นะคะการโพสต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องโพสต์ในสิ่งที่มันดีๆเพราะว่าดาวก็เดินดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำตามดาวนะคะโพสต์ในสิ่งที่ดีหรือว่านำเสนอผลิตภัณฑ์ผลงานของท่าน นะคะ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณจะมีช่องทางการติดต่อพวกที่ทำงานธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการขายรถขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะคะ จะขายที่ขายทางได้สำเร็จด้วยนะ แล้วจะได้ผลดีจากการเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินด้วยนะคะ ช่วงนี้มีปัญหาอะไรให้เข้าหาผู้ใหญ่ให้มากๆนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะให้ความช่วยเหลือแล้วก็มีความเมตตาเอ็นดูกับชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยในห้าเดือนนี้ชีพจรของคุณจะลงเท้าสักนิดหนึ่งนะ จะเป็นอะไรที่เดินทางค่อนข้างบ่อย เดินทางแล้วดี เดินทางแล้วประสบความสำเร็จ เดินทางแล้วได้ไปเจอผู้คนหรือสังคมได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เขาเรียกว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ได้เจอสังคมใหม่ๆด้วยนะคะ และท่านไหนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย การที่จะต้องขายของที่ต้องเจอลูกค้าหรือแม้แต่เซลล์ต่างๆ ตัวแทนต่างๆเนี่ย จะมีออเดอร์ค่อนข้างมาก ช่วงนี้รีบขายรีบลงรีบโพสต์นะคะ จะเรียกว่ามีออเดอร์เข้ามาค่อนข้างมากนะคะ จะมีการส่งของค่อนข้างเยอะวุ่นวายกับการส่งของนี่แหละนะ และถ้าใครทำการค้าพวกออนไลน์อยู่นะคะ อาจารย์แนะนำเลยว่าช่วงนี้ลงโฆษณาประชาสัมพันธ์เยอะๆ หรือท่านไหนที่ทำงานที่เป็นการขายของเนี่ยช่วงนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ มีการประชาสัมพันธ์นะคะ มีการที่แบบว่าเขาเรียกว่า เปิดปัดเปิดตลาด เปิดผลิตภัณฑ์ของท่านให้คนได้รับรู้เนี่ย ก็จะทำให้มีผู้คนสนใจ แล้วก็มีออเดอร์เข้ามาค่อนข้างมาก และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูในช่วง ห้า เดือนนี้เลยนะคะ ยาวไปเลยนะ จะได้โชคได้ลาภจากเรื่องบ้านเรื่องรถด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าทิ้งเลขรถเลขบ้านแล้วกันนะคะ ก็จะมีในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีธนูแน่นอน เรียกได้ว่านะคะในห้าเดือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วยาวไปเลยนะจนถึงปีหน้าเลยนะคะ ตั้งแต่ปีตั้งแต่ตอนนี้ไปนะคะ เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยควรที่จะมองในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วนะอาจารย์ให้เวลาสองปีเลยนะ มองถึงเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยนะถึงปีหกหกนะคะ มีความมั่นคงแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนเลยนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวมนะคะ ของดาวพฤหัสบดีที่ยกย้ายในรอบนี้นะคะ ที่ส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจที่ดีมีการคอมเมนต์เข้ามานะคะ อาจารย์ชอบมากเลยค่ะ คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเป็นการคอมเมนต์ที่แบบว่าเหมือนกับมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดเนี่ยให้ส่งข้อมูลของคุณมาห้าอย่างที่อาจารย์ได้พูดไว้นะคะ ทางคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ